สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อันนี้เขาก็เอิ้นว่าลายนกลายนกฮวกพี่น้อง อันนี้หกสิบห้าลำพี่น้องอันนี้ ลายลายนกฮวกพี่น้องหรือว่าอยากได้สีใดลายใดก็ได้คือกันอันนี้เขาเอิ้นว่ามีซิ่งพี่น้องเฮ็ดเป็นมีซิ่ง มีซิ่งก็เป็นดำกับเขียวหรือว่าเฮาสิเฮ็ดกับสีใดแหน่เฮาได้เฮ็ดได้หมดล่ะพี่น้องเอิ้นว่ามีซิ่ง ก็มีหลายสีหลายลายพี่น้องบัดนี้ก็ได้ ก็เพิ่นก็เฮ็ดหลายสีหลายลายเฮ็ดให้เบิ่งหลายสีหลายลายอยู่พี่น้องอันนั้นก็เป็นมีซิ่งอันนี้ก็เอิ้นมีซิ่งคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าซิ่งคนละลายคนละแบบพี่น้องอันนี้ก็เอิ้นมีซิ่ง ต้นสนนก นกแก้วพี่น้องอันนี้ก็ได้ งามคือกันพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้สีใดลายใดก็สั่งได้หมดทุกสีทุกลายคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาลายนั้นขึ้นมาเบิ่งดูบัดนี้ มีหลายสีหลายลายอยู่พี่น้องสั่งมาโลด
ไปพาไปสิไหมอีกเนาะ
อืม หลาย ถ่ายบ่หมดก็พ้องกันพี่น้อง อันนี้ก็เอิ้นอันนี้ก็เป็นมีห้าสีพี่น้อง เป็นมีห้าสี ลายผสมผสานหลายล่ะพี่น้อง จักลายอิหยังแหน่ล่ะผสมมีเทิงผีเสื้อมีเทิงดอกไม้ล่ะพี่น้อง เป็นมีห้าสีผู้ใดสนใจอยากได้ก็ สั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อมีหลายสีหลายลาย ซิ่นฝ้ายก็มีซิ่นไหมก็มีอันนี้เขาเอิ้นว่ามีด้ายประดิษฐ์พี่น้องทอมือทอเองพี่น้อง นุ่งไปตัดเสื้อตัดผ้าได้หมดล่ะพี่น้อง สีบ่ตกพี่น้องอันนี้ ซิ่นไหมก็มีคือกันพี่น้อง อยากได้ซิ่นไหมก็ได้พี่น้องอันนี้ก็เป็นซิ่นไหมพี่น้องซิ่นไหมบ้านพี่น้องอันนี้ สีสดใสสีบ่ตกคือกันล่ะพี่น้องทอเองมัดเองล่ะพี่น้อง บ้านนี้มีแต่ทอเองมัดเองหมดล่ะพี่น้องอันนี้เป็นซิ่นไหมอันนี้ เหลี่ยมยุบๆพี่น้อง ไหมน้อยอย่างดีพี่น้อง ผ้าไหมอันนี้ไหมแท้ ก็เลยถ่ายประทามีผู้ใดสนใจอยากได้ก็เลยถ่ายเบิ่งพี่น้องสั่งมาโลดอันนี้ก็เป็นผ้าไหมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายลายใหม่มาให้เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ